ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ อยู่ที่วัดป่าหนองพยอมนะครับ
24
วันนี้อยู่กับพ่อมหาทองคำนะครับ
โทรมาพ่อครับ
เพราะว่า พรุ่งนี้นะครับ ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ หลวงตาพจน์นะครับ จะสึกแล้วนะครับวันที่20นะครับ
แน่นอนแล้วใช่ไหม
แน่นอนแล้วครับ
เจ้ารู้ได้ยังไง
ก็เมื่อวานก็พูดกับหลวงตาอยู่ครับ
ถามแล้ว อ๋อ
โยกปัจจัยมา
กดย่อยเถอะวะ ก็ตอนนี้
เนาะ
นั่นว่ากดย่อยไหนแม่มึงกดย่อยสิ
มีครับ
ย่อยเหรอ
นี่เขาเรียกว่าไม่มีการเตรียมการนะครับ
มาลงตากบนเตอร์บนตะเกิดแปลกนะบุญทรงเลย เล็กนังๆเลยคุณปัน สวัสดีค่ะคุณพอตเตอร์ พอดีว่ามี FC จากทาง พัทยาค่ะคุณอะไรนะคุณอ้อนะคะฝากปัจจัยมา อะไร ในค่าอาหารให้กับ
ค่าอาหารกับพ่อมหาทองคำนะครับ
ทองคำแล้วก็ให้พี่แซมด้วยนะคะ
พี่เซม500แล้วก็พ่อมหา500นะครับ
จากคุณพี่อ้อนะคะพัทยานะคะต้องขอขอบคุณนะคะ
ก็กำลังมีเวลานะครับจะมาถวายกับ หลวงตานะครับหลวงตา
แล้วก็จะมาถามหลวงตาพจน์ด้วยว่า ลาสิกขาพรุ่งนี้จริงหรือเปล่า มาดูพ่อมหาอยู่ตรงไหนเนาะโอ้มาแล้วครับมาแล้วโอ้นู่นนู่นนู่น
พูด
ลมอาจจะแรงหน่อยนะคะต้องขออภัยนะคะ โอ้โหมาต้อนรับเลยค่ะ เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ยาเขาอยู่ตรงไหน
อยู่ที่รถนะครับหมดแล้ว
พ่อมหา ศึกยังครับยังค่ะยังพรุ่งนี้นะคะเห็นบอกว่าพรุ่งนี้
หมุนมาแล้วครับเดินพุ่งตรงมาเลยครับ
จิตเล็กตังนังเนายัง
ระวังจีวรบินนะหลวงตา ระวังจีวรบินนะ
<laughs> ระวังจีวรบินนะ ไอ้ตากี่เล็กเนายังอ่ะ
เงินย่อยนะหลวงตา
ฮะ
ย่อย500
หมดแล้วเมื่อเช้า
ปัจจัย
เจ้า
หมดแล้ว
แล้วทำบุญติดหนี้ไปหมดแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ซื้อหมดแล้วใช่ไหมซื้อไปกี่ร้อยไร่อ่ะ
ไป
อ๋อ
3 ตารางวา
ตารางวาแล้วเท่าไหร่
600เท่าไหร่ไม่รู้ 625บอก
โอ้เขาตารางวาละ600 625
125หรือ600เท่าไหร่นี่แหละ
หลวงพ่อเพิ่งไลฟ์สดจบครับพี่ผาโอ้
โอ้
เพิ่งไปไลฟ์สดทำความสะอาดห้องน้ำ
พ่อหา
วันนี้จะ
ยัง
ชำระให้หมดเลยล้างห้องน้ำสองที่
ยังไม่หายค่ะยังไม่หายโอ้ หลวงตาบอกว่าจะชำระอะไร
ถวาย จะล้างห้องน้ำ
จากล้างห้องน้ำ
สองที่แล้วก็ถูศาลา สองที่
ก่อนที่จะ
ก่อนจะลาสิกขา
ลาสิกขาพรุ่งนี้
ตรงนี้แล้วก็จะไปสวดอิติโต108จบ อิติปิโส108จบ วันนี้
วันนี้ พรุ่งนี้ลาสิกขากี่โมงหลวงตา
นี่เลิกงามยามดี
น่าจะทำวัดเช้าเสร็จ
ทำวัดเช้าเสร็จนะคะ แล้วก็จะพาพ่อมหากลับบ้าน
จะพา พ่อหมากลับบ้านไปอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านพี่มานพลเงินแต่ยังไม่กลับบ้านตะกลาง
ยังไม่ได้กลับบ้านตะกลางยังอยู่ที่นี่ก่อน
อ๋อจะอยู่ที่พี่มานพลเงินก่อน
อย่าลืมนะครับหายให้ทันวันที่12เมษายนนะ
12 เมษาไม่ห่วงหรอกห่วง
12 เมษา มีนา
งานศรีสะเกษ
ไม่ทันแน่นอนเลย
ศรีสะเกษเป็นที่17นะครับ
ที่17บอก
ครับ
โอ้17มีลุ้นมีลุ้น
ยังออกแรงไหม
ไม่รู้
แรงอยู่
เดี๋ยวเราถวายเลยนะครับ
อันนี้จาก พี่อ้อนะอ้อจากพัทยานะคะ
ฝากมาให้พ่อ
กราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
โอ
ช่ว้ยค่าอาหารพ่อมหาทองคำค่ะ
สาธุก็ขอให้โยมที่ทำบุญมาในครั้งนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำบุญอันใดก็ขอให้ได้ดังปรารถนาทุกประการนะโยมเด้อสาธุบุญด้วยสาธุสาธุ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุมารวยทั้งคนให้รวยทั้งคนรับ
เดี๋ยววันนี้ เราทำบุญมาเท่าไหร่นี่
500 ครับ
500
เดี๋ยวจะเอาไป เป็นสะพานบุญต่อให้กับโยมเดี๋ยวอาตมาจะไปซื้อที่ถวายวัดเลย
อ๋อ อ๋อซื้อที่ถวายวัดค่ะ
อาตมาไม่เก็บไว้หรอกเงินอาตมา ตั้งใจตั้งแต่ก่อนบวชแล้วว่าเงินที่ถวายช่วงบวช จะไม่รับไว้ใช้ส่วนตัวจะไว้ทำบุญให้วัดหมดเลย
คือครับ
ถวายพระอาจารย์ไปวันนั้นก็ 2,000 กว่าเมื่อเช้านี้ก็ 1,900 ที่ออกไปสวดอภิธรรมมา นี่ก็จะไปซื้อที่ต่ออีก
อ๋อ
ก็ให้โยมที่ถวายมาได้บุญกุศลต่อไปอีกทีนึง
ได้ด้วยกันนะคะสาธุสาธ
เป็นสะพาน
ุ
นะโยมนะ
ยังไงก็ขอให้
เดี๋ยวเราก็
คนที่ให้ก็มีแต่ความสุขความเจริญคนรับก็มีแต่
เพราะว่าวัดเรากำลังก่อสร้างค่ะทั้งก่อสร้างทั้งซุ้มประตูแล้วก็
กำลังก่อสร้าง คือที่จะ
ซื้อที่ถวายวัดด้วยนะคะที่
ถวายวัดจะได้สร้างโบสถ์
เพราะว่าเห็น เจ้าอาวาสเขาก็หาเสามาเยอะแล้วนะครับ
อายุแล้ว
ไปทุกที่เลยเมื่อวานก็ยังได้ขับรถไป พาเจ้าอาวาสไปไอ อะไรนะ
เอาแตงมาให้พ่อมหาหน่อยเจ้าถุงหนึ่ง
ไป
เพราะว่าวันนี้เราไป
วันนี้
ซื้อแตงมานะคะ
ไปซื้อเตมาไล่สดวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าจะได้กลับไทยแล้วนะครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้
อ๋อดีใจด้วยดีใจด้วย
ไลฟ์สดก็เลยจะฝาก เอาแตงฝากพ่อมหาหน่อยค่ะ วันนี้แตงก็หายากเหลือเกินหมดตลาดนะคะ
แต่มีเต็กเก๋ครับ
เดี๋ยวฝากพ่อมหาให้กินก่อน ก่อนที่จะเอาไปไลฟ์สดจะได้แบบไลฟ์ขายดีๆนะคะ
แตงสาวๆหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวสเต็กเก๋ๆวะ ฝากให้พ่อมหา1ถุง
ก็ถือว่า FC ก็ยังรักและ ให้ความร่วมมือดีอยู่แป๊บเดียวก็จะได้หลังคาให้น้องๆอยู่แล้ว
ได้แล้วค่ะ เหลือนิดเดียว คมชัดสดทุกที่ โอ้ ภาพชัดเจนนะคะ เห็นสัญญาณน้อยๆนะอยู่นี่ แต่ว่าลมแรง
แรงวันนี้ตั้งแต่เมื่อวาน
เอาล้างก่อน ล้างแตงให้พ่อมหาก่อนนะคะ แล้วนี่มีแต่แตงสวยๆนะ
แตงรวยแตงรวย
ชัดมากจ้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ
อันนี้มาเบิกเลิกให้พ่อมหาก่อนนะครับ
เบิกเลิกให้พ่อมหากินก่อนนะคะ ยังไม่ได้ขายนะคะตอนนี้
ขายนะครับ อันนี้เป็นของFC สอนสิรินะครับ
FC โซซิลิ
FC สอนสิริ
มาหน้าก็เยอะเท่าแกเนี่ย
เฮ้ยแปลลองได้เจียงกันนี่เนี่ย
ขอบคุณค่ะพ่อมหายังไม่สึกเลยพรุ่งนี้ค่ะ
ลองแปลลอง
พรุ่งนี้นะคะพ่อมหาจะสึกพรุ่งนี้
ใจฉันเมื่อไรคือก็นั้นนะครับ
แล้ว
ทำวัดเช้าเสร็จทำวัดเช้า
แล้วก็ ทำวัดเช้าเสร็จ เห็นบอกว่าทำวัดเช้าเสร็จก็จะสึกนะคะ แล้วก็จะพาพ่อมหาทองคำ ไปอยู่ที่บ้านพี่มาน เก็บใบพลูมาฝากหน่อยนะครับ โอ้ใบพลูยังอีก ซับโดโดนี่ ใบพลูไม่มีแล้ว ลดละเลิกได้แล้ว
ไปครูไม่มีครับไปครู ไปครูไอ้มาเมื่อไหร่เก็บไป
หมดแล้วเกิดไม่ทันใช่ไหม กินหมากเยอะกินหมากเยอะ
อย่ากินเยอะ อย่ากินเยอะไม่ดี ต้องให้หลวงตาป้อนเองนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เข้าใกล้กัน
อยู่ห่างเหินนานแล้ว
ไหนน้ำมันยังหยดอยู่ไหมยังหยดอยู่นะคะ โอ้อ้วนอ้วนยังอ้วนสมบูรณ์อยู่
อ้วนอ้วนอ้วน
อ้วนมาก
คนส่งเสบียงดีเกินไป
ดูครับดูเนื้อหนังดูสายตาขมับยัง ตีบๆอยู่เลย นึกว่าจะสึกพร้อมพระเสือ อ๋อ ยังค่ะ
อ๋อพระเสือบวชหลังครับ
พระเสือบวชหลัง
ลงเสือก็บวชล้างไงเขาศึกที่หลัง
ใครบวชก่อนก็เป็นพระรุ่นพี่
พระรุ่นพี่
พระอาจารย์บอกศึกทำไมพระอาจารย์ไม่ให้ศึก บอกว่าพระอาจารย์ยังมีภาระที่ต้องรับผิดชอบเยอะ แต่ปอมน้อยยังเรียนไม่จบ ไปทำหน้าที่ก่อน
ยังถือว่านิ่งนะคะดูหน้าอยู่โอ้โห
โอ้
หน้าเต็มมาก
เวลาชบเงยบ่
ถ้าไม่ตกมันพี่เล็กเข้าได้ไหมครับได้ค่ะเข้าได้จับได้
ถ้าไม่ตกมันเข้าได้ครับ ถ้าตกมันก็ต่างคนต่างอยู่ครับ
เขาตกมันคือเรา ปลอดภัยไว้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าช่วงตกมันเขาอารมณ์เขาก็จะ แปรปรวนนะคะ
แปรปรวนนิดหน่อย
เราเชื่อใจไม่ได้ ยังไงเราก็อย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่านะคะเพราะเราไม่เคยได้เข้าได้จับ อ้วนมากใช่ค่ะอ้วนมากเพราะว่ามาอยู่วัดเนี่ยอาหารการกินดี
เยอะ ค่อยหน่อยไม่ได้เยอะ
ท่านใดมีงานก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เมษาพฤษภาด้วยแหละครับเนาะจะเข้าพรรษาอีกรอบหนึ่ง
เจ๊ฟ้าเห็นยายเจ๊กไม่ให้พระเสือศึกใช่ไหมอ๋อไม่ได้ถาม ยายเจ๊กเลยค่ะเมื่อวาน
ได้วันแล้วบ่
24
ได้แล้วนะ
ครับ
โอ้ จะถามโอ้ถามเมื่อเช้า
ถามแล้ว ผมถามแล้วครับแต่ว่าไม่รู้เป็นจริงหรือไม่จริงต้องรอการันตีอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อต้องรอดูต้องรอดูเห็นควานเล็กบอกว่าถามพระเสือเมื่อเช้าไปวัดไปใส่บาตรบอกว่า 24
ก่อนวันอะไรนะมาฆะ
อ๋อก่อนวันมาฆะ
วันที่26
มาไม่รอ10วันมาฆะเลย
ก็ต้องถามพระ
คนแก่ก็ยังไม่อยากให้ศึกเร็วนะคะคนแก่ก็อยากให้
นี่ถ้าเขาบอกว่า
บวชนานๆ
หลัง 26ก็มีวันจะไม่สึกหรอก
อยู่ในร่มนะ ฮะ
ไม่ถ้าเขาบอกว่าหลังที่26มีวันสึกได้ยังไม่สึก
อ๋อ
เขามีมาแล้วได้พูดแล้ว อยู่อย่างนี้ก็สบายดีสบาย
ปีนี้ไม่เห็นโอเล่ตกมันอาจจะยังไม่ถึงช่วงของเขานะคะ หรือว่าเขาคุมอาหารได้ก็ นมัสการหลวงนะอ๋อ เดี๋ยวเราก็จะแวะไปทำอะไรอีก FC ฝากมาร่วม
ซุ้มประตู
สร้างซุ้มประตูนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะไปร่วมสร้างซุ้มประตูให้กับ FC นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราก็ร่วมไปแล้ว
น่าจะ ร่วมแล้วร่วมอีกนะครับร่วมแล้วร่วมอีก
เหลือร่วมมาซื้อที่ดินนะคะตอนนี้ซุ้มประตูเราก็ร่วมไปแล้วเห
ใช่ครับที่ดิน
ลือซื้อที่ดินอีก
เราจะซื้อสักคนละ
ที่ดินนี้
2 ตารางวาก็พอ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่เล็กนะคะ
ที่ตามกำลัง
ครับ
ตามกำลังศรัทธา
เพราะว่าซุ้มประตูเราก็ช่วยไปแล้ว
เพราะว่าเจ้าภาพใหญ่คือยาทวดปู่ทวดกับยาทวดนะคะซุ้มประตูมีเจ้าภาพใหญ่ แล้วก็ชาวบ้านร่วมด้วยคนละนิดคนละหน่อยแล้วแต่กำลังศรัทธา โอ้ดู ช้างตัวเมียยังอายนะคะดูหุ่น แขนขาไม่ขายอาหารเหรอคะพรุ่งนี้ค่ะนี่เราซื้อแตงมาแล้วค่ะเราประเดิมวันนี้ให้พ่อมหาประเดิมก่อนนะคะ
เจิมให้โกน
เจิมให้ก่อนพรุ่งนี้เราถึงจะ ขายผลไม้นะคะ
ถ้าเราได้ครบแล้วเราปิดเลยนะครับโครงการเรา
โครงการเราใกล้จะเป็นจริงแล้ว
ปิดเลยครับได้แล้วปิดเลยครับ
พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะประมาณน่าจะ10 โมง 11 โมงนะคะเพราะว่าถ้าเที่ยงนี้ซุ้มใหญ่เขาจะ
ไลท์
ไลฟ์เราจะไลฟ์ก่อนนะคะ วันนี้เราก็เลยไปหาผลไม้มาแล้ว
ได้มันแก้ว
แตง
แตงกวา อ้อยนะครับได้3อย่างนะครับ เพราะว่ากล้วยก็แพงเหลือเกินนะครับ
ประมาณเท่าไหร่หลังคาเนี่ย
เหลือ
ก็ประมาณ 40,000 ครับ
แต่ว่าเหลือแค่20,000ค่ะเหลือแค่20,000คะแนน
เหลือแค่ 20,000 คะแนนค่าช่างด้วยครับ ค่าช่าง 25,000 ครับ จะเสร็จแล้วเสร็จแน่นอนครับ
พรุ่งนี้เสร็จแน่นอนอย่าให้โอเล่ตกมันเลยน่ากลัวมากอ๋อ
ต้นไหนตกมันก็น่ากลัวหมดนะครับ
ห้ามไม่ได้ค่ะห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้นะคะ ถึงจะผอมจะอ้วนพอถึงเวลาเขายังไงเขาก็ต้องตกนะคะ เป็นธรรมชาติของเขา
ใช่ครับต่อไปก็เป็นคิวเรา
ควานช้างก็ไม่อยากจะให้ตกนะคะ
ต่อไปก็เป็นปีเรานะฮะ
ต่อไปอาจจะเป็นขวัญเมืองหรือแซมซั่น พูดไม่ได้นะคะต้องเจอกันทุกคน
หมดแล้ว
เว้นแต่เชือกไหนจะนิสัยดี
อาบน้ำพร้อม
อยากให้นิสัยดีเหมือนพ่อมหาทุกๆเชือกนะคะเวลาตกมัน
ฮะ
เสร็จภารกิจนะคะวันนี้เรามาเยี่ยมก่อน
เหลือไปช่วยซุ้มประตู
พ่อมหาจะลาสิกขา พรุ่งนี้จะไปอยู่วัดโอ้จะไปอยู่บ้านแล้ว ปู่ทองใบยิ่งน่ากลัวอ๋อปู่ทองใบเป็นธรรมดาเพราะว่าพวกเขาไป ทำความสะอาดทุกวันเนาะ ถ้าเขาไม่ได้เข้าไปมันก็อาจจะดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ
ทุกเชือกนะครับ
กราบนมัสการหลวงพ่อเตรียมอัดฉีดแดนเซอร์แบรนด์เพลงละ100โอ้อย่าลืมนะคะอย่าลืม ไม่รู้ว่าหมูแบรนด์จะเรียนไปเรียนหรือเปล่าพรุ่งนี้นี่ วันเสาร์
ก็กลัวเป็นพิเศษ
กลัวเขาเรียนชดเชยไง ตกมันแล้วเหมือน อะไร เหมือนคนบ้านะน่ากลัวใช่ค่ะเพราะว่าก็เหมือนคนเมานะคะเหมือนคนเมา คุมสติตัวเองไม่อยู่นะคะ ทีนี้ก็เสร็จภารกิจกับพ่อมหาเราก็จะไปร่วม ถวายปัจจัย ทำซุ้มประตูนะคะให้กับ FC ที่ร่วมมานะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้นะคะ เจอกับ น้องอะไรมกรากุมภาแน่นอนพรุ่งนี้นะคะ <laughs> มกราหมาตกใจวิ่งใส่
มกรากุมภา
<laughs> เอาน่ะเห็นไหม <laughs> รอขึ้นมา
แค่เกินหมาก็ดีใจอะเราดีใจขนาดไหนกินตัวกับหมาร้องรับเลยอะ
แค่เกิน เออ อย่างเงี้ย ใครตกใจ ยังไงก็ ขอยุติการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ